อยากย้อมสีเข้มๆดำๆแต่กลัวหน้าดุหน้ายิ่งหมองคล้ำหน้ายิ่งดูแก่บ้างใครเคยเป็นอาการนี้บ้างมันเกิดจากอะไรแล้วเราจะแก้ยังไงข้อที่1คนที่ควรไว้ผมเข้มๆอย่างเงี้ยทำออกมาแล้วจะไม่ดูดุแบบนี้คือคนที่ปกติอะค่ะมีโทนสีผิวขัดแย้งกันสูงโทนสีผิวรับกับความชัดของสีคือใส่สีตัดกันเช่นขาวตัดกับดำแล้วเป็นแบบผู้หญิงทางซ้ายหน้าเด่นกว่าชุดแต่ผู้หญิงทางขวาถ้าใส่สีตัดกันชุดเด่นกว่าหน้าไหมในขณะผู้หญิงทางซ้ายต่อให้ชุดสีตัดกันแรงๆหน้าก็ยังเด่นกว่าสีชุดนั่นเป็นเพราะโทนผิวเขาอะค่ะรับกับความขัดแย้งของสีได้ดีถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้นะเราจะตัดช้อยในการทำผมสีเข้มๆดำสนิทได้เลยว่าถ้าเป็นอาการแบบผู้หญิงทางขวาไม่ควรทำผมสีเข้มๆสีชัดๆแบบสีดำเพราะจะเกิดอาการหน้าหายพอจากชุดมาเป็นผมสีเข้มๆก็จะเป็นแบบในรูปที่ครูให้ดูคนเหล่านั้นก็เลยต้องเอาอะไรเอาเครื่องสำอางหาอย่างอื่นมาทดแทนเพื่ออะไรดึงหน้าตัวเองให้เด่นกว่าผมเพราะฉะนั้นข้อแรกครูให้ข้อที่1เลยถ้าใส่สีตัดกันสีชัดๆเช่นสีดำแล้วรู้สึกหน้าหายตัดออกไปได้เลยข้อที่2สีดำอะค่ะด้วยความที่เป็นสีที่เข้มอะอาจจะมีผลทำให้เราอะต้องแต่งหน้าชัดหรือเข้มขึ้นสีมีความชัดมีความเข้มคือถ้าคนที่ตรงกับโทนสีผิวอะเราจะไม่ต้องแต่งเยอะถ้าเป็นแบบไว้ผมชัดผมดำเครื่องสำอางจะต้องแต่งตลอดเวลาอันนี้ต้องยอมรับผลที่ตามมาอย่างหนึ่งต่อไปข้อที่3นะคะถ้าเราทำสีดำๆชัดๆมันจะเกิดอะไรขึ้นกรอบหน้าเราจะชัดขึ้นเหมือนทา bronzer เงาที่ตกกระทบนะคะพอสีเข้มแบบทางซ้ายในขณะที่ถ้าสีสว่างสว่างจะเป็นทางขวามันจะไม่มีเงาของแสงที่ตกกระทบทำให้รูปหน้าเราอะเหมือนไม่มีแรงเงาถ้าใครอะชอบมีกรอบหน้าสีเข้มอะมันเหมือนจะมีเงาทำให้กรอบหน้าเราชัดควรทำสีเข้มแบบทางซ้ายแต่ถ้าใครบอกว่าช่วงล่างนะคะอยากให้บานดูกลมขึ้นอาจจะมีรูปหน้าที่เรียกว่าเป็นทรงหัวใจอย่างครูชัตตี้หรือทรงแหลมอยากให้แบบว่ามันดูมนคือไม่ดูเหลี่ยมมากก็อาจจะทำเป็นสีสว่างแบบทางขวาคุณสังเกตนะคุณไม่ใช้คำว่าสีดำนะมันไม่เกี่ยวกับสีดำมันเกี่ยวกับความเข้มข้นของสีความชัดของสีถ้าเป็นสีดำสนิทเป็นรูปที่1แต่ถ้าเป็นดำไม่สนิทเบอร์2ครูถึงบอกว่าต่อให้เป็นคนที่ทำสีดำชัดๆเราไม่ขึ้นอาจจะเป็นดำเบอร์2ก็ได้ดำอมเทาดำมีหลายเฉดสีมันขึ้นอยู่กับว่าโทนสีผิวเราอะรับกับความเข้มสว่างความตัดกันความชัดของสีได้ระดับไหนแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าแล้วสีเข้มแบบไหนอะที่ทำให้เราหน้าไม่ดุทำให้ผิวเราออร่าครูจะพาฟันธงเลยตามแบบทดสอบเราจะไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนสวยแบบคาดเดาอะแต่นี่เป็นวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับโทนสีผิวเรานะคะครูมีทั้งอุปกรณ์พาทำสั่งตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นและมี AI ในการวิเคราะห์ว่าโทนสีผิวเรารับกับความเข้มชัดสว่างของแต่ละสีได้ขนาดไหนเพราะฉะนั้นเวลามาเราจะไม่ได้รู้แค่ว่าฉันทำได้เฉพาะสีนี้สีนี้ครูจะเปิดเป็นเวิร์กช็อปแต่งตัวสวยผิวออร่าเปิดเป็นกลุ่มนะคะพาทำเวิร์กช็อป Super VIP ตอนนี้เหลือ 2 ที่สุดท้ายแล้วรับไม่เกิน 5 คนเสาร์ที่ 17 ธันวาคมนี้ค่ะ เราไม่ต้องคาดเดา เราไม่ต้องมีความรู้ ครูบอกฤดูสีครูแนะเลยว่าสีไหนทำให้ผิวออร่า แล้วเราสามารถบอกได้ว่าเราชอบทำสีแบบไหน ครูจะแนะได้ว่ามันปรับได้ยังไง คุ้มเลยเพราะว่าอะไรปกตินะหลักสูตรเกาหลีที่เขาไปเรียนแต่งหน้ากันได้แค่4ฤดูนะคะ 300,000 บาท ปกติจะ4ใช่ไหมครูให้ 12 คือเจาะลึกให้เป็นสีเฉพาะบุคคลเลย สิ่งที่จะได้นะ ทั้งสีผม สีเครื่องสำอาง ตา ปาก แก้ม สีชุด สีเสื้อผ้า ก็มาเจอตัวกัน 2 ที่สุดท้ายแล้ว โอเคไหมทักไปที่ LINE แอดครูฉัตร @kruchut ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครูฉัตตี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ใครชอบย้อมผมสีอะไร เพราะว่าอะไร แล้วชอบไหม หน้าดูสดใสไหม ลองกดมาหน่อยนะคะ